ปายคิดถึงใครมากกว่ากัน ไม่เอาเปลี่ยน มีนุก มีธนดล มีมีเอ่อ ซิริแวว
เดี๋ยวมึงทำใจก่อนนะ
สามอย่างนี้นุกปายเลือกอะไร
แม่เบาหวานขึ้นมึงต้องตอบได้แหละเราเบาหวานขึ้น
มีนุก
แม่
มีนุก มีธนดล แล้วก็มีเอ่อซิริแวว มีสามอย่างเนี้ย
อ่า
ปายเลือกอะไร เลือกมาลูก
ทุกคำตอบก็มีมีแต่รู้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีมันคนละอย่างกัน นุกก็นุก ธนดลก็ธนดล
ตอบเถอะแม่เบาหวานขึ้นแล้ว
สิริแววก็สิริแวว
อ๋อ
มันคนละอย่างกันนะ เลือก
ให้เลือกได้แค่หนึ่งข้อใช่ไหมครับ
เลือกได้มาหนึ่งข้อ หนูชอบอะไร หนูชอบอะไร
โอ้ถ้าถ้าแม่จะถามอย่างนี้ให้เลือกข้อเลย
อ๋อนี่นี่นี่พี่พี่เอฟ ซีมีพี่พี่ เอฟ ซี มีอีกหนึ่ง พี่สนม สนม
อ๋อ
หนูเลือกอะไรลูก คิดนะอู้คำตอบยากมากอ่ะ
เออ
อืม
จริงๆมันมีคำตอบเดียวเลยนะกูบอกเลย
ตอบยากมากผมไม่รู้จะเลือกช้อยไหนไง
เออ มันมันเยอะมากอ่ะใช่ไหม คำตอบมันต้องสี่อย่างอะเนาะ ปายจะเลือกอะไรลูก
เดี๋ยวนะ
มันมีอยู่แค่นี้เลยคำตอบอ่ะ
แล้วก็ถ้าแม่ถามถามสี่คำตอบนี้น่าจะได้เลือกทั้งสี่คำตอบเลย
โอ้โห เรียกแท็กซี่คำตอบ เขารักกันเหรอ
เพราะว่ามันก็เหมือนกัน ทำไมคนมาส่งของ
คุณเลือกมาอันนึงคุณชอบชื่อไหน
ตอบตอบให้แม่เถอะแม่เป็นเบาหวาน
คุณคุณคุณชอบอันไหนมากที่สุด คุณบอก ใครโทรมา
เอา
โอ๊ย ตัดสาย
แต่นมอ่ะไปไหนล่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ ตัดสายไปแล้ว
ชอบ
เลือกมาเลือกมาเร็วๆ จะไปแล้ว
พี่วันวันเกิดผมพอทองคำได้ไหม
ชอบชื่อสนมมา
เลือกสนม ก็เป็นที่คำตอบที่ทุกคนเอ่อ พึงพอใจมากนะคะทุกคน เลือกใครเลือกใคร ปายเอ่อคิดถึงแม่ไหม ไม่เจอกันสองวัน
ก็คิดถึงครับเดี๋ยววันนี้จะไป ไปเผาบ้านแม่อยู่
เดินมาหน่อยนะ
ขี่รถไปนอกรถเลย
ปายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทองคำกับส้มตำด้วย
เขียว
บอกพี่ เอฟ ซี บอกว่าให้เลือก